ไม่ให้มันขยื่นนะครับ เอ่อถ้าตกในตำแหน่งที่มันมันไม่
พี่ครับระเบิดเมื่อเช้าเนี่ยพี่เป็นคนเจอคนแรกเลยใช่ไหม
ครับ
เอ่อตอนเจอนะเจอประมาณกี่โมงพี่
มันมันฟ้ามสว่างหกโมง
อ๋อช่วงเช้าเลยใช่ไหม
หก หกโมงฟาๆนะ
ประมาณหกโมงนะ
ครับ
ตอนเจอนะเจอลูกเดียวที่ว่ายางรถยนต์ครอบอยู่ใช่ไหมพี่
เจอเจอแล้วยังไม่ได้ครอบ ผมเจอไม่ได้ครอบ
อ่า ครับ
เพราะเมียเมียว่า เหมือนว่าเรื่องไร้สาระเมีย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 เขาไม่เชื่อ แต่ผมคิดว่าใช่
อ๋อตอนแรกคือยังกังวลว่าไม่รู้ว่าเป็นระเบิดหรือไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่ได้ครอบ ใช่ ผมก็วิ่งไปเอาน้ำแข็งกลับมา
อ่า
พอซื้อน้ำแข็งเสร็จกลับมาเสร็จ ผมมั่นใจว่ามันใช่ ผมเลยเอ้ย ก็เลยเอายางไปครอบ ประมาณนี้
คือพี่เอายางไปครอบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ แจ้งผู้ใหญ่
แล้วพอรู้ว่าเป็นระเบิดจริงๆแล้วก็ไม่มีการเอาไปทำลายแล้วเนี่ยตกใจไหมพี่
ก็ ก็ไม่เป็นไร <laughs> นิ่งๆ
นิ่งๆเนาะเพราะเราไม่ได้ไปจับไปอะไรมัน
ครับ ไม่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 
ที่ผ่านมาเคยเจอไหมพี่แถวนี้
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะก็เพิ่งเจอครั้งแรก
ครับครับ
ครับจากการทำลายระเบิดที่เก็บได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือขออนุญาตนำเรียนนี้นะว่าวัตถุระเบิดเนี่ยเป็นวัตถุระเบิดแสวงเครื่องก็จริงอยู่นะครับแต่เป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ผลิต ด้วยบุคคลบุคคลเดียวนะครับซึ่งสามารถทำได้ในท้องตลาดอุปกรณ์หาง่าย นะครับก็หาง่ายนะครับก็เป็นที่แพร่หลายในในทั่วไปของกลุ่มคนวัยรุ่นนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นพวกของดินดำ ดินดำมีหินนะครับมีตะปูมีเศษแก้ว ก็เป็นลักษณะของการระบบ ชนวนเป็นระบบเสียดสีนะครับหินเสียดสีกับหินมีดินดำมันเป็นเป็นเป็นการตัวจุด ครับก็ง่ายต่อการประกอบแล้วก็ ทำให้คู่คู่อริเนี่ยนะครับหรือว่าคู่คู่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิด อันตรายสาหัสได้นะครับถ้าเป็นตะปูนี่ก็ทิ่มแทงได้นะครับก็เคยมีเคสที่ว่า ตะปูเนี่ยทิ่มตัดหัวใจนะครับ
ครับ
ก็ตาย
ตอนนี้ทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ทำลายเรียบร้อยแล้วครับโดยวิธีการครั้งแรกนะครับมาลองวิธีการที่ว่าเผานะครับวิธีการเผาให้ให้พลาสติกส่วนที่ห่อหุ้มภายนอกเนี่ย ถูกไฟไหม้ไหม้ไปแล้วก็ดินดำภายในจุด จุดจุดไฟนะครับ เพราะดินดำเนี่ยถ้ามันเป็นช่องว่าง มันก็แค่ติดไฟแต่ถ้ามันมีที่อับมันก็จะเกิดการขยายตัว เช่นเหมือนเราเรายิงลูกประทัดนะครับเหมือนกันประทัดถ้าเราผ่ามาปุ๊บจุดไฟมันแค่ ลูกเฉยๆนะครับแต่ถ้ามันมีแรงอัดมันก็เกิดการระเบิดหลักการเดียวกันนะครับ
ครับผม
อยากจะให้ครูเดชบอกสักนิดนึงครับว่าถ้าสมมติมีประชาชนหรือเด็กไปเจอเนี่ยครับควรแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนนี้นะว่าพจวจังหวัดระยองนะครับก็มีชุด อี โอ ดี อยู่นะครับซึ่งผมเป็นหัวหน้าชุดอยู่แล้วนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับก็ต้องแจ้งผ่านผู้บัญชาหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยตามลำดับชั้นไปนะครับแล้วก็แจ้งนะครับหรือผ่านศูนย์ระยองหรือผ่านช่องไหนแล้วแต่ที่ง่ายที่สุดนะครับหรือมีเบอร์ผมแล้วก็ดิวเบอร์ผมเข้าไปนะครับติดต่อโดยตรงนะครับก็ฝากไว้ว่าอย่าแตะต้อง นะครับข้อแรกนะครับมันอาจจะไม่ใช่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวเขาดูวิธีการเราพบเขาอาจจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ นะครับเสริมเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากชาวบ้านไม่พี่น้องนะครับและลูกหลาน ที่ไหนที่พบเห็นแบบเนี้ยก็เตือนลูกหลานนะครับเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นผิดกฎหมายของวัตถุระเบิดโดยตรงเลยนะครับ ติดคุกอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้วิธีการทำลาย